สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ที่น่ารักของคุณครูออนะคะ ในวันนี้นะคะเรามาเจอกันเช่นเคย ในวิชาหน้าที่พลเมือง ในสัปดาห์นี้นะคะ ในสัปดาห์นี้เรามาเจอกันในหัวข้อเรื่อง เราเป็นพลเมืองดี ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นเองนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้ในหน่วยที่ 3 แล้วนะคะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงหน่วยที่ 3 ก็คือในหัวข้อเรื่อง เราเป็นพลเมืองดีในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นเองนะคะ เราจะมาเข้าเรื่องในเรื่องนี้กันนะคะ ในหนังสือ หน้าที่ 25 นะคะ หน้าที่ 25 ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการรู้จักกฎระเบียบนั่นเอง กฎระเบียบและหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติในโรงเรียน โรงเรียนของเรามีกฎและหน้าที่ในการปฏิบัตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย ไม่ว่าจะเป็นการประพฤติปฏิบัติตนนั่นเอง อย่างเรามาโรงเรียนในตอนเช้า เราก็จะมีกฎกติกาของการที่เด็กๆเนี่ยเข้ามาเรียนก็คือตอน 8 โมงเช้าเราจะต้องเข้าแถวเคารพธงชาติ นั่นคือเป็นกฎหนึ่งกฎที่ทางโรงเรียนเนี่ยมีมาให้กับเด็กๆได้ประพฤติปฏิบัติตามนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายทรงผมหรือแม้กระทั่งเครื่องแบบนักเรียนรองเท้านักเรียนนะคะ นี่คือกฎระเบียบของโรงเรียนที่เด็กๆจะต้องปฏิบัติตามนั่นเอง และอีกหนึ่งอย่างก็คือบทบาทหน้าที่การเป็นสมาชิกที่ดีของห้องเรียนและโรงเรียน ว่าจะเป็นยังไงนั้นเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 26 ค่ะลูก ในหน้าที่ 26 นะคะ ในหน้าที่ 26 เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนเป็นสถานที่สำหรับศึกษาเล่าเรียน เราต้องเข้าเรียนหนังสือที่โรงเรียน โรงเรียนจึงเป็นสถานที่ที่คนจำนวนมากมาอยู่รวมกัน เพื่อศึกษาหาความรู้ และเพื่อให้อยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข เราต้องปฏิบัติตนตามกฎระเบียบและหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติในโรงเรียน ในฐานะที่เป็นสมาชิกที่ดีของห้องเรียนและโรงเรียนนั่นเอง ต่อมานะคะ ข้อที่ 1 เขาพูดเกี่ยวกับถึงเรื่องกฎระเบียบและหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติในโรงเรียน กฎกติกาและหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติในโรงเรียนมีอะไรบ้างนะคะ โรงเรียนเนี่ยเมื่อกี้ครูออได้บอกไปแล้วว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นสถานที่สำคัญนะคะ เป็นสถานที่สำคัญที่มีความเกี่ยวข้องกับเราทุกๆคน เมื่อถึงวัยที่เหมาะสม ทุกคนก็ต้องเข้าโรงเรียนเพื่อเรียนหนังสือ และทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้มีความรู้และความสามารถที่จะอยู่ในสังคมได้ ในโรงเรียนของเราเนี่ยประกอบไปด้วยนักเรียนจำนวนมากนะคะ และมาจากหลายๆครอบครัว มีคนหลายๆกลุ่มมาจากหลายๆครอบครัวหลายๆสิ่งแวดล้อมนั่นเอง ซึ่งแต่ละครอบครัวนะคะก็จะมีวิธีการการอบรมเลี้ยงดูลูกหลานเนี่ยของตนเองก็จะแตกต่างกันออกไป จึงทำให้มีลักษณะนิสัยความคิด และการประพฤติปฏิบัติที่แตกต่างกัน ดังนั้นเพื่อให้นักเรียนเนี่ยมีความแตกต่างกันเนี่ยอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข
โรงเรียนจึงต้องกำหนดกฎกติกาและระเบียบหน้าที่เป็นหลักในการอยู่ร่วมกันนั่นเองนะคะ เพื่อให้ปรับตัวเข้ากับผู้อื่นได้ และเป็นคนที่มีระเบียบวินัยในตนเอง เป็นการฝึกระเบียบวินัยในตนเองเพื่อที่เด็กๆเนี่ยจะได้อยู่กับเพื่อนอยู่ในโรงเรียนได้อย่าง
มีความสุขนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะโรงเรียนมีกฎมีระเบียบ และหน้าที่ที่กำหนดให้นักเรียนต้องปฏิบัติตามหลายประการอย่างเช่น 1.1 การแต่งกาย การแต่งกายนะคะ การแต่งกายด้วยชุดนักเรียน การแต่งกายด้วยชุดนักเรียนหลายๆโรงเรียนก็จะมีเครื่องแบบเครื่องแต่งกายนะคะที่แตกต่างกันออกไป อย่างโรงเรียนของเรานะคะ การแต่งกายโรงเรียนของเราก็จะเป็นเสื้อม่วงเสื้อสีขาวมีแถบสีม่วงถูกไหมคะการผู้ชายก็จะเป็นกางเกงสีม่วง ผู้หญิงก็จะเป็นกระโปรงสีม่วงนะคะ ซึ่งสีประจำโรงเรียนก็คือม่วงขาวถูกไหมคะ ดังนั้นนะคะ โรงเรียนของเราเนี่ยก็จะมีชุดที่แตกต่างออกไปจากโรงเรียนอื่น ที่เด็กๆเคยสังเกตเวลาเด็กๆมีเพื่อนต่างโรงเรียนนะคะ แต่ละโรงเรียนก็จะมีกฎระเบียบของโรงเรียนนั้นๆ ซึ่งแตกต่างกันออกไป การแต่งกายที่แตกต่างนะคะ เมื่อเรามาโรงเรียน หรืออยู่ในโรงเรียนเราต้องปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียนได้แก่ 1. เราต้องแต่งกายเครื่องแบบนักเรียนตามแบบที่โรงเรียนกำหนด ซึ่งโรงเรียนจะมีระเบียบกำหนด แบบและสีของเสื้อ กางเกงหรือกระโปรง เข็มขัด ตลอดจนรองเท้าและถุงเท้า เราจึงต้องแต่งกายให้ถูกต้องตามนั้น และรักษาความสะอาดของเครื่องแบบอยู่เสมอ 2. นอกจากเครื่องแต่งกายนะคะ เครื่องแบบนักเรียนแล้ว 2. นักเรียนจะต้องไว้ทรงผม ทรงผมแบบสุภาพเรียบร้อยและเหมาะสมกับกาลเทศะ ที่โรงเรียนกำหนดนั่นเอง บางโรงเรียนกำหนดให้เด็กๆตัดผมสั้น บางโรงเรียนกำหนดให้เด็กๆเนี่ยไว้ผมยาวได้ แต่ต้องมัดรวบถักเปียติดโบของโรงเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงาม นักเรียนชายให้ไว้ผมด้านข้างและด้านหลัง ยาวไม่เลยตีนผม ตีนผมคือด้านหลังนะคะ หรือผมรองทรงก็ได้ 2 นะคะ ข้อต่อมานักเรียนหญิงให้ไว้ผมสั้นหรือยาวก็ได้ กรณีไว้ผมยาวเก็บรวบให้เรียบร้อยนั่นเองนะคะ คือมัดผมให้เรียบร้อย ต่อมาค่ะในหน้าที่ 28 นะคะ ในหน้าที่ 28 นี้นะคะนอกจากนี้นะคะก่อนมาโรงเรียนเราต้องอาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาด ตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้นอยู่เสมอ ในวันที่เราต้องเรียนลูกเสือเนตรนารี หรือชุดยุวกาชาดเราก็ต้องแต่งกายเครื่องแบบให้ถูกต้องเรียบร้อยตามระเบียบด้วยนะคะเราก็จะมีเรียนลูกเสือเนตรนารีแล้วก็ยุวกาชาดนั่นเอง แต่โรงเรียนของเราเนี่ยไม่มียุวกาชาดก็จะมีแค่ลูกเสือและเนตรนารีนะคะ เราก็จะแต่งกายแต่งชุดด้วยเครื่องแบบลูกเสือเนตรนารีนั่นเอง ต่อมานะคะยังอยู่ที่หน้า 28 อยู่นะคะ ข้อที่ 1.2 ค่ะ 1.2 เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องการเข้าแถวมาถึงเข้าแถวแล้ว 8 โมงเช้าเข้าแถวทำอะไรคะ เคารพธงชาตินั่นเองนะคะ 1.2 คือการเข้าแถว การเข้าแถวตอนเช้าในแต่ละวัน เราจะมีกิจกรรมก่อนเรียนคือเข้าแถวเพื่อเคารพธงชาติ และเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสา สวดมนต์ กล่าวคำปฏิญาณ และรับฟังการอบรมจากคุณครู ซึ่งโรงเรียนส่วนใหญ่จะเข้าแถวเคารพธงชาติในเวลา 8 นาฬิกานั่นเองนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องมาโรงเรียนก่อนเวลา 8 นาฬิกาเพื่อให้ทันเข้าแถวและร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงในช่วงเวลา 8 โมงเช้านั่นเองก่อนที่จะเข้าห้องเรียน ในการเข้าแถวนะคะ นักเรียนจะต้องเข้าแถวให้เป็นระเบียบตามจุดที่โรงเรียนกำหนด อย่างโรงเรียนเราก็จะมีจุดกำหนดนะคะ ขณะทำกิจกรรมหน้าเสาธง นักเรียนจะต้องไม่พูดคุยกัน แต่เราจะต้องร่วมร้องเพลงชาติไทยให้ถูกต้องและชัดเจนร่วมกันนั่นเอง ครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยร้องเพลงชาติไทยถูกต้องร้องเพลงชาติไทยได้นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่ 1.3 หน้าที่ 29 ค่ะ ว่าถึง 1.3 29 แล้วนะ ข้อที่ 1.3 นะคะ คือการดูแลพื้นที่ที่ได้รับมอบหมาย โดยทั่วไปแล้วนะคะ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเวรประจำวัน ที่เด็กๆเนี่ยมีหน้าที่ที่จะได้รับมอบหมาย แต่ตอนนี้เด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ เด็กๆอาจจะได้รับมอบหมายจากคุณพ่อคุณแม่ว่าให้เด็กๆเนี่ยช่วยทำความสะอาดบ้าน เก็บที่นอนของตัวเองเมื่อตื่นนอนขึ้นมาแล้ว แต่เมื่อไหร่ที่เราเดินทางหรือเราสามารถมาเรียนได้เด็กๆจะมีหนึ่งกิจกรรมหรือหนึ่งหน้าที่ของเด็กๆก็คือการ มีเวรประจำวันในจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเวรทิ้งขยะ เวรกวาดห้อง เวรถูห้องนั่นเองนะคะ โดยทั่วไปนักเรียนทุกคนนะคะจะได้รับมอบหมายให้ทำความสะอาดห้องเรียน หรือที่เรียกกันว่าเวรทำความสะอาดประจำวันเหมือนที่ครูอได้บอกไปเมื่อกี้ ซึ่งนักเรียนนะคะแต่ละคนจะได้รับมอบหมายว่าใครทำเวรวันไหน และบางครั้งอาจมีการแบ่งหน้าที่การรับผิดชอบอย่างชัดเจน เช่น นักเรียนหญิงอาจจะได้รับมอบหมายในการกวาดห้อง และการลบกระดาน นักเรียนชายอาจจะได้รับหน้าที่โดยการถูห้อง และนำขยะไปทิ้งที่ถังขยะให้ถูกต้อง นอกจากห้องเรียนแล้วนะคะ ภายในโรงเรียนยังประกอบไปด้วย อาคาร โรงอาหาร หรือแม้กระทั่งสนามกีฬา ห้องสมุด และหอประชุมนั่นเอง ซึ่งพื้นที่เหล่านี้ถือเป็นพื้นที่ส่วนกลาง ที่นักเรียนทุกคนสามารถมาใช้บริการได้ โรงเรียนจึงจัดให้มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบในเรื่องของความสะอาดนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยบางห้องอาจจะต้องมีหน้าที่ทำความสะอาดเพิ่มขึ้นก็คือมีหน้าที่รับผิดชอบในบริเวณต่างๆภายในโรงเรียน แต่โรงเรียนบางแห่งอาจมีการมอบหมายหน้าที่ให้แก่นักเรียนแต่ละชั้นร่วมกันดูแลรับผิดชอบ อย่างป.2 อาจจะดูแลพื้นที่สนามร่วมกับน้องป.1 ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดภายในโรงเรียนนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะหน้าที่ 30 นะคะลูก หน้าที่ 30 เขาพูดถึงเรื่องบทบาทหน้าที่ของการเป็นสมาชิกที่ดีของห้องเรียน เมื่อกี้นะคะครูออพูดถึงกฎระเบียบใช่ไหม ต่อมาข้อที่ 1 ข้อที่ 2 มาถึงข้อที่ 2 แล้ว บทบาทหน้าที่ของการเป็นสมาชิกที่ดีของห้องเรียน บทบาทหน้าที่การเป็นสมาชิกที่ดีของห้องเรียนคืออะไร สมาชิกในห้องเรียนคือ บุคคลทุกคนที่อยู่ในโรงเรียน เช่นคุณครู นักเรียน ภารโรง หรือเจ้าหน้าที่อื่นๆ โดยแต่ละบุคคลจะมีบทบาทและหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป หากสมาชิกในโรงเรียนปฏิบัติตามกฎระเบียบนะคะ ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของตนเอง ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม จะทำให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข อย่างบทบาทหน้าที่ของคุณครูอก็มีหน้าที่สอนให้ความรู้เด็กๆ แนะนำเด็กๆ เด็กๆมีบทบาทหน้าที่ก็คือเรียนหนังสือตั้งใจเรียนปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน อันนี้คือบทบาทหน้าที่ของเด็กๆนั่นเอง 2.1 นะคะ การเป็นผู้นำและการเป็นสมาชิกที่ดีของห้องเรียน ผู้นำนะคะ ผู้นำหมายถึงหัวหน้าหรือผู้ที่มีตำแหน่งระดับสูง หรือผู้ที่มีความสามารถชักจูงคนอื่นให้ร่วมมือทำสิ่งใดๆกับตนได้ รวมถึงตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญ ผู้นำนะคะที่ดีจะต้องมีคุณสมบัติหลายประการ เช่น มีความรู้ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีความยุติธรรม มีความอดทน มีความเสียสละ มีความซื่อสัตย์สุจริตนั่นเอง สมาชิกหรือผู้ตามนะคะ เมื่อกี้ครูพูดถึงผู้นำไปแล้วนะคะ ต่อมาสมาชิกหรือผู้ตาม ผู้ตามหมายถึงผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของผู้นำนั่นเอง มีความสำคัญในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตาม ที่ผู้นำได้มอบหมายให้ทำงานสำเร็จ ให้ทำงานให้สำเร็จ สมาชิกที่ดีจะต้องมีคุณสมบัติหลายประการอย่างเช่น มีความพร้อมในการปฏิบัติงานต่างๆที่ได้รับมอบหมาย พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ โดยไม่ขัดแย้ง 2.2 นะคะ หน้าที่และความรับผิดชอบ หน้าที่และความรับผิดชอบ ผู้นำและสมาชิกมีหลายระดับ เริ่มตั้งแต่ในห้องเรียนและโรงเรียนสำหรับผู้ที่มีหน้าที่และความรับผิดชอบในฐานะผู้นำและสมาชิกที่ดีสรุปได้ดังนี้ ห้องเรียนผู้ที่มีบทบาทเป็นผู้นำก็คือหัวหน้าห้อง คุณครูจะตั้งให้เด็กๆเนี่ยคัดเลือกกันออกมาก็คือโหวตกันออกมาเป็นประชาธิปไตยว่าเพื่อนคนใดมีคุณสมบัติที่ดี คุณสมบัติที่ดีมีแบบไหนที่จะเป็นผู้นำก็คือมี ความรู้ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีความยุติธรรม มีความอดทน มีความเสียสละ และมีความซื่อสัตย์นั่นเอง ถึงจะเป็นผู้นำที่ดี ห้องเรียนจะมีผู้นำที่ดีก็คือหัวหน้าห้อง มีหน้าที่คอยดูแลสมาชิกในห้อง เช่น คอยควบคุมดูแล ไม่ให้เพื่อนนักเรียนพูดคุยส่งเสียงดัง หรือเป็นที่ปรึกษาเมื่อเพื่อนมีปัญหา แบ่งหน้าที่ทำความสะอาดในห้องเรียนในส่วนของสมาชิกที่เป็นผู้ตาม ก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งหรือคำแนะนำของหัวหน้าห้อง และหากมีข้อเสนอแนะก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ โรงเรียนนะคะมีผู้ที่มีบทบาทเป็นผู้นำก็คือผู้อำนวยการโรงเรียน มีหน้าที่บริหารและตัดสินใจในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับโรงเรียน เช่น การออกกฎระเบียบของโรงเรียน การจัดกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ ส่วนสมาชิกหรือผู้ตามก็ได้แก่คุณครู นักเรียนภารโรงและเจ้าหน้าที่ที่โรงเรียน ซึ่งจะต้องปฏิบัติตามนโยบายของผู้นำหรือนโยบายของผู้อำนวยการ และให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ เพื่อให้โรงเรียนเนี่ยสามารถพัฒนานักเรียนให้มีความรู้ ความสามารถเป็นเยาวชนที่ดีของประเทศชาติต่อไปนั่นเองนะคะ ในบทเรียนหน่วยที่ 3 นี้นะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องของ อะไรคะ เราเป็นพลเมืองดีในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นเองนะคะ ในบทเรียนนี้ได้พูดถึงเกี่ยวกับกฎระเบียบของโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งกาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปฏิบัติตามกฎระเบียบการเข้าแถวเคารพธงชาติ การดูแลพื้นที่ต่างๆในโรงเรียน และอีกหนึ่งเรื่องก็คือบทบาทหน้าที่ของสมาชิกที่ดีของห้องเรียนนั่นเอง ที่ครูออได้กล่าวไปเมื่อกี้ก็คือการเป็นผู้นำและการเป็นสมาชิกที่ดี และก็มีหน้าที่ที่รับผิดชอบนั่นเองนะคะ ในบทเรียนหน่วยที่ 3 นี้ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้นั่นเอง ในวันนี้นะคะเราก็จบบทเรียนในหน่วยที่ 3 ไปแล้วเรื่องเราเป็นพลเมืองดีในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นเอง ในบทเรียนนี้ครูออก็ได้ให้ความรู้เด็กๆไปเรียบร้อยแล้วครูออหวังว่าเด็กๆจะนำความรู้ที่ครูออให้ไปในวันนี้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันทำให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ในเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมนะคะ วันนี้ครูออก็ขอจบการนำเสนอในบทเรียนหน่วยที่ 3 นี้เพียงเท่านี้ ในสัปดาห์หน้าเราจะมาเจอกันในหน่วยที่ 4 ก็คือเรื่องเรามีความปองดองสมานฉันท์นั่นเอง ในสัปดาห์หน้าเราจะมาเจอกันนะคะ สัปดาห์นี้ต้องขอลาเด็กๆไปก่อน ขอบคุณค่ะ